เด็กๆบ๊ายบาย สู้ๆนะ
เจอกันค่ะพี่
<laughs>
การ
ขอให้ทำสำเร็จนะ
เริ่มต้นในวันแรกก็มีแต่ความตื่นเต้น ไม่รู้ว่าเราจะทำได้แค่ไหน เพราะไม่ค่อยรู้พร้อมกับขาดความมั่นใจ สรุปความได้อะมีแต่ความกังวล
ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วคะพี่โด
อาศัยว่าหน้าตา
เป็นไงบ้างคะ
ดูดีสักหน่อยบุคลิกก็มีแต่คนเกรงใจ บวกกับหัวใจที่ทุ่มเทและมีไฟที่ลุกโชน อาศัยว่าคารมที่มาจากความจริงใจ แต่ใครได้ฟังก็เป็นวาจาที่อ่อนโยน บวกกับหัวใจที่มั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่กลัว